วัดมหาธาตุเนี่ยเป็นพระอารามหลวงแห่งแรกของกรุงรัตนโกสินทร์เลยเหรอเจ้าคะ
เรียกว่าเป็นหนึ่งใน6วัดที่เป็นพระอารามหลวงชั้นเอกอุ ใครที่มีอุปสรรคมีปัญหามีความท้อแท้ใจก็ต้องมากราบสักการะพระองค์ท่าน
คุณผู้ชมคิดอะไรไม่ออกคุณผู้ชมมีเรื่องไม่สบายใจหรือคุณผู้ชมหวังอะไรนะ
ครับ
รอบเนี้ยคุณผู้ชมมานั่งสมาธิอ่ะก็เหมือนเรานั่งใต้ต้นโพต้นเดียวกันกับที่มีหน่อเดียวอ่ะกับที่พระองค์ท่านอ่ะตรัสรู้อ่ะ
และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็ พระประธานที่อยู่ในวิหารแห่งนี้ เรียกว่าหลวงพ่อพระนาค เฮงเฮงเฮงตลอดไปเทิน
เฮงเฮงเฮงตลอดไปเท
เฮงเฮงเฮงตลอดไปิเทินรวย
น สวัสดีค่ะสวัสดีปีใหม่กับรายการคุยยกบ้านมูยกสยามค่ะ
สวัสดีครับ คุยยกบ้านมูยกสยามเบญจพล
ชลรัศมีเช่นเคยนะคะต้อนรับปี 2567 ค่ะพี่ก๊อฟค่ะ
วันนี้ก็วันที่ 7 มกราคมเนาะก็ยังถือว่าปีใหม่อยู่สิ
ใช่ ยังเป็นปีใหม่อยู่นะคะอวยพรนะคะทิพย์ขอให้คุณผู้ชมคุยยกบ้านมูยกสยามทุกท่านนะคะปีนี้เนี่ยเป็นปีทองเลยคิดหวังอะไรก็สมปรารถนานะคะคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองคิดเพชรได้เพชรค่ะ
อวยพร คิดแป๊บหนึ่ง <laughs> อยากได้เพชรคุณผู้ชมนะครับขอให้สุขภาพแข็งแรงแล้วกันนะครับแล้วก็เป็นแฟนรายการเราไปเรื่อยๆนะยืนยาวนานไปเลยนะ
ค่ะ ใช่แล้ววันนี้นะคะเป็นเทปแรกของคุยยกบ้านมูยกสยามประจำปีนี้ทิพย์ก็เลยต้องพาคุณผู้ชมอ่ะแล้วก็พี่ก๊อฟนะคะมาที่ที่ถือว่าเป็นที่แรกของกรุงรัตนโกสินทร์
ยังไงอะ
เพราะว่าวัดที่เราพาคุณผู้ชมมานั่นคือ
วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ราชวรมหาวิหารครับผม
นี่แหละค่ะ แล้วที่สำคัญนะคะที่วัดเนี่ยเขาเพิ่งจะสมโภชครบรอบ
ครับ
338 ปีเป็นการสมโภชวัดเป็นครั้งแรกอะคิดดูว่าตั้งมาเป็นวัดแรกของกรุงรัตนโกสินทร์
นานมากเลยนะ 338 ปี่อ่ะโอ้โห
ใช แต่เนี่ยเพิ่งจะได้สมโภชเป็นครั้งแรกดังนั้นงานยิ่งใหญ่มาก
ครับผมที่เนี่ยถือว่าเป็นวัดลับไหม
อุ๊ยทำไมพี่ก๊อฟถึงรู้ว่าเป็นวัดลับอะ
คุณรู้ไหมจากวัดพระแก้วเดินมาตรงเนี้ยคุณเดินมาได้สบายๆอ่ะ
ใช่
อย่างนี้ก็เรียกว่าวัดลับไง
คือหลายคนผ่านแถวนี้คุณผู้ชมแต่ไม่รู้ว่าวัดมหาธาตุอ่ะเขามีของดีอยู่นะถ้าทิพย์กับพี่ก๊อฟพาคุณผู้ชมมาคุณผู้ชมเชื่อได้เลยว่าต้องมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องมีอะไรที่สายมูไม่ควรพลาดดังนั้นเทปเนี้ยพาคุณผู้ชมมาคุณผู้ชมพลาดไม่ได้แล้วต่อไปเนี้ยวัดลับๆจะไม่ลับอีกต่อไป
ใช่
พอคุณผู้ชมดูเสร็จที่นี่จะมีคนมาอีกเพียบเลย
ต่อให้ลับแค่ไหนเราก็หาเจอครับผมเพราะนี่คือคุยยกบ้านมูยกสยามวันนี้คุณนำเลยใช่ไหม
อ่ะ มู ยกสยาม เอางั้นเหรอวันนี้ก็ต้องเจอพระสิเรายังคงเน้นพระเหมือนเดิมเรานำไปได้แต่นำพาไปหาพระ
เอาจริงนะนี่ขึ้นมาปีที่2นะคุณยังทำหน้าเลิกลักอยู่เลยเวลาให้คุณนำอ่ะทำไมอ่ะ
ไม่ได้ก็เราแบบไปถามพระดีกว่าจะได้ให้ข้อมูลคุณผู้ชมที่ถูกต้อง
คุณเหมือนรู้ทุกวัดเลยอ่ะ
ไป
เอาไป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 
ไป
ช่วงเปิดตำนานมู วัดมหาธาตุเดิมชื่อวัดสลัก สันนิษฐานว่าวัดนี้แต่ก่อนมีพระภิกษุเป็นช่างฝีมือ แกะสลักอยู่จำนวนมาก อาจเป็นเหตุให้ชาวบ้านเรียกชื่อว่าวัดสลัก และในสมัยรัชกาลที่1สมเด็จกรมพระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาถตำแหน่งวังหน้า โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ปฏิสังขรณ์และสร้างเสนาสนะต่างๆขึ้นใหม่ พร้อมพระราชทานนามว่า วัดนิพพานาราม มีฐานะเป็นพระอารามหลวงแห่งแรกของกรุงรัตนโกสินทร์ต่อมาเปลี่ยนชื่อเป็นวัดพระศรีสรรเพชญในปีพ.ศ. 2331 เมื่อใช้เป็นสถานที่สังคายนาพระไตรปิฎกครั้งแรกของกรุงรัตนโกสินทร์หลังจากกรมพระราชวังบวรสถานเสด็จสวรรคต พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ทรงเปลี่ยนนามพระอารามใหม่ว่า พระศรีรัตนมหาธาตุราชวรมหาวิหาร หรือวัดมหาธาตุเนื่องจากเป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุในเจดีย์ณภายในพระมณฑปและเป็นที่ประทับของสมเด็จพระสังฆราช รวมทั้งเพื่อให้เป็นหลักของพระนครในกรุงรัตนโกสินทร์และในสมัยรัชกาลที่ 5 ได้เพิ่มสร้อยนามของวัดเป็นวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์สืบมา
นี่พี่ก๊อฟ
หืม
เดี๋ยวที่พาพี่ก๊อฟนะคะมาหาผู้รู้ค่ะคุณผู้ชมค่ะนะคะกราบนมัสการพระเมธีวรยาหรือว่าท่านเจ้าคุณสายเพชรนะคะ
ครับ
เจริญพร
นมัสการค่ะพระอาจารย์ค่ะเขาบอกเวลาเราไปบ้านใครเราก็ต้องไป บอกไปสวัสดีเจ้าของบ้าน
อืม
มาวัดมหาธาตุต้องมาที่พระบวรราชานุสาวรีย์สมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาถก่อนจะมาค่ะ
สมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาถเป็นผู้ที่มีคุณูปการกับประเทศชาติบ้านเมืองและพระพุทธศาสนาเป็นอย่างยิ่ง โดยเฉพาะได้ร่วมกับสมเด็จพระเจ้าตากสินและก็สมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชในการกอบกู้ชาติบ้านเมืองและสถาปนาตั้งแต่กรุงธนบุรีมาจนถึงกรุงรัตนโกสินทร์
ครับ อืม
ต้องยอมรับว่าพระองค์เป็นผู้ที่มี คุณูปการอย่างยิ่งใหญ่เพราะว่าเป็นผู้สถาปนาวัดมหาธาตุให้มีความเจริญรุ่งเรืองและก็มีความมั่นคงมาจนถึงปัจจุบัน
วัดมหาธาตุเนี่ยเป็นพระอารามหลวงแห่งแรกของกรุงรัตนโกสินทร์เลยเหรอเจ้าคะ
ประมาณนั้นแหละที่กล่าวกันมาเรียกว่าเป็นหนึ่งใน6วัดที่เป็นพระอารามหลวงชั้นเอกอุ
ครับ
พระบวรราชานุสาวรีย์สมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาถสร้างเพื่อเทิดพระเกียรติสมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาถผู้ทรงสถาปนาวัดมหาธาตุ พระบวรราชานุสาวรีย์นี้อยู่ด้านหน้าพระวิหารโพลังกา มีขนาดเท่าครึ่ง อยู่ในลักษณะประทับยืนบนเกย หันพระพักตร์ออกสู่สนามหลวง พระหัตถ์ทั้งสอง ยกพระแสงดาบเป็นท่าจบ เป็นพุทธบูชาน้อมถวายพระศาสนา
ผมสงสัยเรื่องนี้ฮะเรือเนี่ยครับทำไมถึงมีเรืออยู่ครับ
นะ
แน่นอนว่าเรือนี่เป็นปัจจัยสำคัญ ในการกอบกู้ชาติบ้านเมืองตั้งแต่สมัยครั้งกรุงศรีอยุธยาเพราะว่าตอนที่พม่าล้อมกรุงศรีอยุธยานั้นท่านก็ได้ร่วมกับพรรคพวกแล้วก็ล่องเรือมาตามลำแม่น้ำเจ้าพระยา
ครับ ฮะ
ในขณะที่ล่องเรือมาพอเจอกลุ่มข้าศึกพม่าก็จะมีการตีฆ้องตีกลองเพื่อจะตอบรับว่าเป็นพวกเดียวกันหรือเปล่าพอมาถึงหน้าวัดสลักมันเป็นการจวนตัวเพราะว่าเรือของข้าศึกนั้นมาในระยะกระชั้นชิดท้ายท่านก็เลยต้องสละเรือลำนั้นโดยการคว่ำเรือลงไปแล้วท่านกับสหายก็ไปซ่อนตัวอยู่ในเรือนั้นเพื่อที่จะลอดกลับขึ้นมาที่วัดสลักในครั้งนั้น
โอ้โห
โอ้โหเอาจริงแล้วเรื่องนี้ผมคุ้นๆผมเคยเรียนสมัยก่อนนะอยู่ในวิชาประวัติศาสตร์นะ
เออ เออ เนาะ
เนี่ยเรื่องความเรือเนี่ยจริงๆ
ที่เนี่ยเขาจะมีความเชื่อเรื่องของการมีวาจาสัตย์ที่เป็นวาจาสิทธิ์อะค่ะพระอาจารย์คือยังไงคะ
เจริญพร ด้วยความที่พระองค์มั่นคงในพระพุทธศาสนาท่านก็มากราบสักการะหลวงพ่อหิน ที่เป็นพระประธานของวัดสลักในยุคสมัยนั้น พร้อมกับตั้งสัตยาธิฐาน เปล่งวาจาว่าถ้าสามารถกอบกู้ชาติบ้านเมืองได้ จะมาบูรณะปฏิสังขรณ์ วัดมหาธาตุแห่งนี้ให้มีความเจริญรุ่งเรือง และท่านก็สามารถกอบกู้ชาติบ้านเมืองได้
โอ
และก็มาพัฒนาวัดมหาธาตุสถาปนาวัดมหาธาตุขึ้นมาใครที่มีอุปสรรคมีปัญหามีความท้อแท้ใจก็ต้องมากราบสักการะพระองค์ท่าน
้ อืม ค่ะ
เพราะพระองค์ได้แสดงให้เห็นว่าแม้จะไม่มีอะไรเป็นเครื่องช่วยในยุค
อ๋
อ
สมัยนั้นแต่
อ
ืม
สัตยาธิฐานหรือความตั้งใจจริงความเด็ดเดี่ยวกล้าหาญสามารถที่จะเอาชนะอุปสรรคปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างได้
โอ้โห
ไป
โอ้สุดยอดสาธุสาธุสาธุเลยครับ
และภายในพระบวรราชานุสาวรีย์ได้บรรจุเนื้อดินซึ่งเก็บจากแผ่นดินที่สมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาถเสด็จกรีธาทัพเข้ามาเหยียบรวมทั้งสิ้น 28 แห่งไว้ใต้ฐานนี้ด้วยล่ะค่ะ
คุณผู้ชมค่ะอย่างที่บอกนะคะว่าวัดมหาธาตุแห่งนี้เป็นพระอารามหลวงแห่งแรกของกรุงรัตนโกสินทร์ที่นี่ก็เลยมีอะไรที่เป็นแรกๆของกรุงรัตนโกสินทร์อีกใช่ไหมเจ้าค่ะพระอาจารย์คะ
เจริญพรต้นพระศรีมหาโพธิ์นี่ถือว่า เป็นต้นไม้ทางพระพุทธศาสนาต้นแรกที่นำมาปลูกที่วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์แห่งนี้และก็ถือว่าเป็นต้นแรกของกรุงรัตนโกสินทร์ก็ว่าได้
ครับ
โอ
อุ้ยเหรอครับ
้
เพราะว่าต้นโพต้นนี้นี่การนำมานี่เกิดจากพระราชดำริของรัชกาลรัชกาลที่ 2ส่งพระสงฆ์ไปสืบศาสนาที่ศรีลังกาเป็นเวลาถึง5
ครับ
ปี
โอ้โห
และตอนกลับมาก็ได้หน่อต้นพระศรีมหาโพธิ์จากศรีลังกานี่แหละมา3หน่อ และก็หนึ่งในนั้นก็ปลูกไว้ที่วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์แห่งนี้
ครับ
ค่ะ
ซึ่งเป็นสถานที่สำคัญ เพราะฉะนั้นอาจจะถามว่าเอ๊ะแล้วต้นโพธิ์ที่ศรีลังกาเนี่ยมีความสำคัญยังไง
ครับ
เป็นต้นเดียวกันที่สืบหน่อเนื้อเชื้อสายมาจากเมืองพุทธคยาสถานที่ตรัสรู้ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธ
โอ
หมายถึง้ว่าจากที่อินเดียแล้วก็เขาเอาหน่อไปปลูกที่ศรีลังกา
เจ้า เจริญพร
แล้วจากศรีลังกาเราก็เอามา
ครับ
เอามาที่เมืองไทย
ปลูกต่อที่ไทยค่ะ
พุทธเจ้านี่ตรัสไว้เลยว่าเมื่อพระองค์เสด็จดับขันธปรินิพพานไปแล้วเจดีย์ทั้งหลายหนึ่งในนั้นก็คือต้นพระศรีมหาโพธิ์จะเป็นสัญลักษณ์แทนพระพุทธเจ้าภายหลังจากที่พระองค์เสด็จดับขันธปรินิพพาน
ค่ะ โหดังนั้นคุณผู้ชมอันเนี้ยเคล็ดลับสายมูนะถ้าทิพย์มาที่นี่
โอ้ เออ
สิ่งที่จะทำนะคะคุณผู้ชมคุณผู้ชมคิดอะไรไม่ออกคุณผู้ชมมีเรื่องไม่สบายใจหรือคุณผู้ชมหวังอะไรนะ
ครับ
รอบเนี้ยคุณผู้ชมมานั่งสมาธิอ่ะ
เหรอ
นั่งใต้ต้นโพนี้ก็เหมือนเรานั่งใต้ต้นโพต้นเดียวกันกับที่มีหน่อเดียวอ่ะกับที่พระองค์ท่านอ่ะ
อื ม
ตรัสรู้อ่ะ เนี่ยเราดูสิเขาทำที่ทางไว้ให้พร้อมนั่งเลยอ่ะ
โอ
ถ้ามาแล้วไม่นั่งนี่เสียดายแย่เลยนะ
้ แล้วเราก็ถวายบุญไปแล้วเราก็ค่อยขอ่พรเนาะ
ใช โอ้ส่วนใหญ่เขามาขอพรอะไรคะพระอาจารย์
อุ้ย ครับ
จะมีญาติโยมมา นำดอกไม้ธูปเทียนมาสักการะบูชา มีการแห่ผ้าห่มต้นพระ
อื
โอ
ศรีมหาโพธิ์แล้วก็ไป้ห่ม
ม
ครับ
ค่ะ
มีการรดน้ำต้นพระศรีมหาโพธิ์เสมือนหนึ่งว่าเป็นการหล่อเลี้ยงอายุพระพุทธศาสนาให้มีความเจริญและมั่นคงต่อไปในอนาคต
อ๋อ ค่ะ
โอ้ครับทิปยังมีไฮไลท์อีกนะ
เหรอคืออะไรเจ้าคะ
ครับ
เพราะว่าสถานที่ต้นโพปลูกอยู่ตรงนี้และก็ในอาณาบริเวณนี้เป็นสถานที่สมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาถหรือแม้กระทั่งวังหน้าในยุคสมัยรัชกาลที่2นี่
ครับ
ได้มาประทับอยู่ตรงนี้ แม้กระทั่งในหลวงรัชกาลที่4พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทั้งตอนผนวดเป็นสามเณรและตอนผนวดเป็นพระภิกษุก็มาประทับอยู่ณสถานที่แห่งนี้
อ๋อเหรอครับ
เจริญพร
บริเวณแถวนี้นะฮะ
โอ
นี่แหละบริเวณต้นพระศรีมหาโพธิ์บริเวณพระวิหารน้อย
้ ศักดิ์สิทธิ์ บอกได้คำเดียวคุณผู้ชมศักดิ์สิทธิ์มาก
สุดยอดสุดยอดรอช้าอยู่ใยอ่ะ
นั่งสมาธิเลยค่ะ
ขออนุญาตครับ
โพลังกา ซึ่งเรียกกันว่าต้นพระศรีมหาโพธิ์ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเคยประทับนั่งเมื่อครั้งก่อนจะตรัสรู้ ต้นโพดังกล่าวนี้จึงเปรียบได้กับสมาธิ ความรู้และสติปัญญานั่นเองค่ะ
ณจุดนี้มีความสำคัญยังไงครับกับวัด
คือตรงนี้เป็นจุดที่มีความสำคัญกับวัดมหาธาตุอีกจุดหนึ่ง
ครับ
เพราะว่าพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 ตั้งแต่คราวเป็นสามเณร
ครับ
ก็ประทับอยู่ณตำหนักสถานที่แห่งนี้ เพราะฉะนั้นสถานที่ตรงนี้จึงถือว่าเป็นสถานที่มีความสำคัญ
ครับ
กับพระองค์เป็นอย่างยิ่งและเป็นสถานที่สำคัญของวัดมหาธาตุต่อมาเมื่อพระองค์ได้เสด็จขึ้นครองราชย์ ก็ได้มาอนุสรณ์ถึงสถานที่เคยประทับอยู่ในขณะที่ทรงผนวด ก็เลยได้มาสร้างวิหาร ตรงที่แห่งนี้ซึ่งเรียกว่าวิหารโพลังกา และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็พระประธาน
ครับ
ที่อยู่ในวิหารแห่งนี้เรียกว่าหลวงพ่อพระนาค เป็นพระเก่านำมาจาก พระราชวังจันทร์เกษมอยุธยาเพราะในคราวที่สมเด็จพระวรรณรัตน์เฮงเขมจารี ท่านได้บูรณะปฏิสังขรณ์วิหารน้อยแห่งนี้ ก็ปรึกษากับ สมเด็จกรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ว่าจะหาพระที่เก่าๆมีความเหมาะสม
ครับ ครับ
กับ วิหารแห่งนี้ได้อย่างไรก็เลยได้ข้อสรุปว่า ควรจะไปนำพระหลวงพ่อพระนาค
อื
จาก
ม
วังจันทร์เกษมซึ่งมีความเกี่ยวข้องกับพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว
ครับ
มาประทับเป็นพระประธาน
ค่ะ
องค์ที่สูงสุด
คือคำว่าหลวงพ่อพระนาคเนี่ย ก็อาจจะมีความหมายสองอย่างหนึ่งเป็นวัตถุที่ทำมาจากนาคเงินทองนาค
ครับ อืม
อย่างที่สองก็คือเรียกพระพุทธเจ้าเราก็สามารถเรียกอีกหนึ่งว่าเป็นหลวงพ่อพระนาคเพราะคำว่านาคะหมายถึงพระพุทธเจ้า
และถ้าได้มากราบสักการะขอพรหลวงพ่อพระนาค เชื่อกันว่าจะทำให้ชีวิตเจริญรุ่งเรือง ประเสริฐ และมีสติปัญญาที่เฉียบคมด้วยล่ะค่ะ
เมื่อสักครู่เห็นพระอาจารย์พูดถึงสมเด็จพระวรรณรัตน์เฮงหนูเห็นตอนเนี้ยเขานิยมมากมาขอพรขอความเฮง
เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึงนะครับวันนี้เราจะได้กราบสักการะไหมเพราะกลัวเธอบอก
นี่ไงนี่ไงพระอาจารย์คะ
หมดเวลาไง มีเวลาใช่ไหมล่ะ
งั้นเดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมไปกราบขอพรความเฮงกับสมเด็จพระวรรณรัตน์เฮงเลยได้ไหมเจ้าคะ
ขอดิ ครับ
ได้เลยเดี๋ยวพาไปกราบสักการะท่าน
ขออนุญาตครับยังไม่หมดเวลาใช่ไหม
ยัง
ไปสิขออนุญาตนะครับครับไปเฮงเฮงเฮง
ขออนุญาตค่ะ อ่า
ชอบของอร่อยต้องชอบไทยทิป ช็อปได้แล้ววันนี้ผ่านช่องทางออนไลน์และร้านค้าชั้น
ตรงนี้เป็นจุดสำคัญก็คือหลวงพ่อสมเด็จวรรณรัตน์เฮงเขมจารี
ครับ
เมื่อมาถึงจุดนี้แล้วก็จะได้นำพาโยมกอล์ฟโยมทิพย์พร้อมด้วยทีมงานทุกท่าน ได้กราบสักการะเพื่อความเป็นสิริมงคล
ครับ
และที่สำคัญก็คือเพื่อความเฮงในชีวิต
โอ้โห
สมกับ
สาธุ สาธุ
ชื่อของท่านนะ
โอ้สาธุครับ
สาธุสาธุเจ้าค่ะ
คุณผู้ชมสาธุไปพร้อมๆกันนะ
ค่ะ
ฮะรับปีใหม่พอดีครับ
เชิญทุกท่านตั้งนะโมสามจบนะนะ
นะโม
นะโมตัส
โมตัสสะ
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโม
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 มหาเถโร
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 เขมจารีนามะ
เขมจารีนามะ
เขมจารี
เจ้า
มีแต่ความสุข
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 ความสำเร็จ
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 และความเก่ง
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 เฮงเฮงเฮงตลอดไปเทิน
เฮงเฮงเฮงตลอดไปเท
เฮงเฮงเฮงตลอดไปิเทินรวย
น
สมเด็จพระวรรณรัตน์เฮงเขมจารีนี้
ค่ะ
ครับ
เป็น อดีตอธิบดีสงฆ์ที่มีบทบาทสำคัญ
อ่า
ไม่เฉพาะวัดมหาธาตุแต่มีบทบาทกับคณะสงฆ์ในประเทศไทยเป็นอย่างมาก
ค่ะ อ๋
อืมครับ
เพราะว่าท่านเก่งทั้งในเรื่องของการศึกษาในเรื่องการสังคายนาพระธรรมพระวินัยแปลคัมภีร์ไตรปิฎกอรรถกถา
อ ค่ะ
โอ้
เก่งทั้งในเรื่องของการปกครองจนเป็นที่ยกย่องเชิดชูในยุคสมัยนั้น และในปีนี้ถือว่าเป็นปีมงคล ครบ 100 ปีแห่งการครองตำแหน่งอธิบดีสงฆ์วัด
อ๋
โอ
มหาธาตุยุวราชรัง้สฤษฎิ์
อ
สาธุ เอาละฮะคุณผู้ชมครับวันนี้นะครับเท่ากับว่าเราเนี่ยนะฮะมาจุดมูไป4จุดแล้ว
อืม ใช่
ช่วงมู all day มู all day จุดแรกกราบขอพรพระบวรราชานุสาวรีย์ใครที่มีอุปสรรค ปัญหาชีวิต เรื่องทุกข์ใจต่างๆ เชื่อว่าถ้าได้มากราบขอพรท่านก็จะคลายปัญหาเพิ่มสติ มีความคิดและคลายทุกข์ใจได้ จุดที่ 2 ต้นพระศรีมหาโพธิ์จุดนี้สามารถมานั่งทำสมาธิ รับพลังให้จิตใจสงบ ไม่ฟุ้งซ่านและเกิดปัญญาได้เลยแหละค่ะ จุดที่ 3 กราบสักการะหลวงพ่อพระนาคในวิหารโพลังกา เชื่อว่าชีวิตจะประเสริฐ ปัญญาจะเฉียบคม และมีสติในการแก้ไขปัญหาค่ะ จุดที่ 4 กราบสมเด็จพระวรรณรัตน์เฮงเขมจารี เชื่อว่ารับความเฮงความปังสมปรารถนา สมกับชื่อของท่านกันไปเลยละค่ะ
แต่
แต่
ยังไม่หมดนะคะ
ยังไม่หมดเหรอแต่เวลาหมดสิฮะคุณผู้ชม
อ้าวอุ๊ย อ้าวแต่ยังไงก็แล้วแต่วันนี้ต้องกลับนมัสการขอบพระคุณพระอาจารย์นะคะ
ครับ ขอบพระคุณมากครับ
สัปดาห์หน้าขออนุญาตที่จะให้พระอาจารย์นะคะได้กรุณาเล่าถึงความสำคัญจุดจุดจุดอีก3จุดในวัดมหาธาตุแห่งนี้ให้กับคุณผู้ชมได้ทราบด้วยนะเจ้าค่ะ
เจริญพรครับขอบพระคุณมากครับ
เรียกว่าต้นปีนะคะพาคุณผู้ชมเนี่ยมารับความกล้าหาญกำลังใจชัยชนะปัญญาร่มโพร่มไทรและที่สำคัญเน้นเฮงเฮงเฮงด้วยค่ะ
ครับผม แต่ยังไม่หมดต้องตามกันต่อสัปดาห์หน้านะครับ
นี่อยากรู้มากเลย3จุดของพี่ก๊อฟเนี่ยจะขนาดไหน
คุณอย่าแอบมาสืบความลับผมรูดซิปแล้ว
อันนาคุณผู้ชมอยากรู้ไหมคะถ้าอยากรู้สัปดาห์หน้าเดี๋ยวตามมาดูด้วยกันเพราะถามเขาว่าเขาไม่บอกไม่ใช่ว่าเขาอะไรนะเขาไม่รู้เขาไม่รู้เดี๋ยวต้องถามพระ
ไม่ต้องบอกไปหมดก็ได้
อยู่ดีอาทิตย์หน้าคุณผู้ชมแน่นอนนะคะพาคุณผู้ชมมาคุยยกบ้านมูยกสยามแบบนี้ได้ก็ต้องขอบพระคุณผู้สนับสนุนใจดีนะคะขอบคุณที่อยู่ด้วยกันเสมอมายังรับเพิ่มนะคะ
ขอขอบคุณ King Power เข้าใจนักเดินทาง ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม บริษัทเมืองไทยประกันภัยจำกัดมหาชน กราฟ
สัปดาห์หน้านะคะกลับมาพบกันเช่นเคยเวลาเดิมนะคุณผู้ชมบ่ายโมงตรงวันอาทิตย์วันเวลาดีๆแบบนี้นะคะทางช่องอมรินทร์ทีวี
จ้า
HD 34 ค่ะและพบกับเราสองคน
เบญจพล
ชลรัศมี
ในรายการคุยยกบ้านมูยกสยามวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
คุยยกบ้านมู ยกสยา ม สวัสดีครับ
เคล็ดลับมูอันไหนจดไม่ทันสามารถตามรอยการมูไปด้วยกันอีกครั้ง ได้ทาง YouTube Rainbow Media Channel หรือติดตามรายละเอียดต่างๆของทุกรายการ และอย่าลืมกด Subscribe Rainbow Media Channel ด้วยนะคะ
สัตยาธิฐานหรือความตั้งใจจริงความเด็ดเดี่ยวกล้าหาญสามารถที่จะเอาชนะอุปสรรคปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างได้ คือตรงนี้ถือว่าเป็นหัวใจหลักของวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์พระเจดีย์ศรีรัตนมหาธาตุเป็นหัวใจหลักสำหรับคนที่จะทำอะไรใหม่ๆให้ประสบความสำเร็จต้องมาสักการะพระบรมสารีริกธาตุ เพราะฉะนั้นพระอุโบสถของวัดมหาธาตุนี่เป็นพระอุโบสถที่มีความใหญ่ที่สุดในประเทศไทยก็ว่าได้ สมเด็จพระบวรราชเจ้าท่านก็เลยได้สร้างพระอรหันต์8ทิศ
โอ้
ซึ่งเป็นพระอรหันต์ที่มีความเป็นเลิศในทุกด้านเลยนะ